โอ้ยมื้อนี้ไปหาของป่าสู่แม่กินดีกว่าหาเก็บเห็ดเก็บหญ้า อุ้ย อุ้ยไหวแล้วข้าศึกกำจริง
เออนี่คือคู่บ้านเขาไว้เหรอ เฮ้ยหมายไปนี่ เอาไปเก็บก่อน มาวางไว้นี่คู่ก็ได้ เออ มาวางไว้นี่
โอ้ยโล่งเลย มันน่ากินตำส้มลายเลยแม่ก็ตำคักตำเนี้ยเจ็บท้องเอ้า เฮ้ย คุกไม่ได้วะ หรือว่าเขาไม่ได้เอามาวะ เอ้า ลืมเอาคุมาดิ เออ ยังวะ เฮ้ย อยู่นี่นะ ลืมเอาไปดิวะ เออ ก็ว่าย่างเอาไปแล้วเนี่ยมันอยู่นี่ได้แบบวะ เออแปลกวะคู่มันไปอยู่บ้านแนบได้วะ อืม อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้ว อุ้ย
เอ้าครูก็เดี๋ยวมาไว้นี่อีก เออคือไปเก็บแล้วยังมาอยู่นี่แล้วเหรอ เออ ไม่มาแกล้งว่ะ ไปไว้ ไว้ที่เก่านี่เหรอเก็บแล้ว นี่
โอ้ย แม่เอ้ยแม่ตำส้มมาเป็นพิษขนาดเลยเอ้า เฮ้ย กูไปไหนวะ กูได้เอามาดิวะ ก็ว่ามาแล้วเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้มันหายไปได้วะ เฮ้ย เอ้า กูขึ้นมาอยู่นี่วะ ก็ว่าเอาไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ลืมมันไปดิวะ ได้กินมันน้อยเห็นไหมเนี่ย เออ ลืมได้ไม่เปล่าวะ เฮ้ย รอบนี้ว่าเจ็บท้องเลยเว้ย ว่ามันต้องมีผู้ใดแกล้งเห่าคักวะ มันเป็นไปบ่ได้หรอกคู่มันที่หายไปได้อะ เอาลองเบิ้งเขาเนี้ย เดี๋ยวดักจับผู้ร้ายวะ ได้เนาะมึงเจอกูคักละ
เอ้าครูมาอยู่นี่ได้ยังไงอีกต้องมีคนแกล้งคักไป ลักคนคนนั้น
ได้เนาะมึงเจอกูคักละ โอ้ยยุงก็ไล่จังหกชั่วโมงแล้วมันคือดึงกูมาวะ
เออเด็กคนนี้มันมาบ่อย มันไข่กันแท้